ครับตอนนี้เราก็มา ออกทริปนะครับ แคมปิ้งนะครับ ก็ นะครับ
เข้าไปในนี่
มาส่องหนู ดักหนูนะครับ ไหนหนูไหนหนู
เอ้า
หนูอยู่ไหน
เย้นี่ครับ
นะครับแต้มแรกมาแล้วครับ
อันนี้ฝีมือครับฝีมือ
นะครับ
ใจแตกใช่
ฝีมือเห็นไหมครับมองเห็นไหมอันนี้กำลังลนๆอยู่
เป็นไงนะ ของแท้
ของแท้ครับ
ของแท้นะครับ ตอนนี้
ลนอยู่ลนอยู่ลนอยู่
ลนอยู่นะครับ
มันเป็นกิจกรรมหนึ่งครับที่เรา มาหาซื้อไม่ได้แล้วก็ต้องมาหาด้วยตัวเอง
ความสุข
มาในบรรยากาศอย่างนี้ครับในบรรยากาศอย่างนี้นี่เห็นไหมครับอันนี้ท่านประธานยิงเอง
มากับใคร ท่านประธาน
ไม่ถึง5 นาทีนะครับเนี่ย
มาแล้วนะครับ
เรามาตั้งแต่ตอนไหนตอนตั้งแต่4 โมงเย็น3 โมงไปเอามาถึงที่นี่แล้วครับ
กี่โมง
แล้วก็วันนี้เราจะนอนตรงนี้นะครับ
1 ทุ่ม 10 นาที
เนี่ยครับ เห็นไหม
มาใครบ้างมาใครบ้าง
ก็มีอาจารย์นะครับแล้วก็อาจารย์ สุภชัยแล้วก็
เข้าหน่อย
นี่มาอีกท่านนะครับโอ้โห
อันนี้พี่ใหญ่เราครับ
ไอ
พี่ใหญ่เราแล้วก็
บรรยากาศเป็นไงครับตอนนี้
ตอนนี้ท่านประธานกำลังไปแล้วก็
อันนี้ล
เฮียโรด
บออกนะไม่ใช่
แล้วก็
ครับ
จริงๆเรามาก็
หมูเด้ง ครับ
วันนี้ก็บรรยากาศสุดยอดมากครับ
ครับ
เรามาพักผ่อนครับปีใหม่
ครับปีใหม่นะครับ
ครับ
สุดยอดครับอันนี้ส่งท้ายปี
ปีใหม่
ส่งท้ายปีนะครับ
เก่า
นะไม่ตอนนี้
ต้อนรับปีใหม่ส่งท้าย
ตอนนี้มัน68แล้ว
ใช่ส่งท้าย
เอาไปคืนก็นอนไปแล้ว
ครับส่งท้าย
วันนี้ก็เต็มที่
เต็มที่นะครับนี่นะครับ กองไฟแบบนี้นะครับโอ้โห
หาไม่มีแล้วหาไม่มีแล้วครับ
สุดยอดสุดยอดครับครับ
นี่ครับฝีมือ
ธรรมชาติสุดๆนะครับ
ครับปีใหม่ก็ร่ำรวยทุกคนครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดนะครับทุกคน
ร่ำรวย ครับ ธุรกิจของเราต้องก้าวหน้าต่อไป
ครับ
ครับครับครับ
อันนี้เราเป็นแผนกอะไรนะ
แผนก
แปรรูป
แปรรูป
แปรรูปนะครับแปรรูป
แปรรูปครับก็แผนกล่าก็ให้ท่านประธานแล้วก็เฮียโรดนะครับเฮียโรดของเราเฮียโรดของเราแล้วก็หมูเด้งครับ น้องท็อป
อ๋อช่องหมูเด้งนะครับ
PSK หมูเด้งเด้งนะครับ
หมูเด้งเด้งนะครับ
นี่ครับ แต่วันนี้ไม่หมูเด้งวันนี้มากินหนูเด้ง
หนูเด้ง
หนูเด้งนะครับหนูเด้งแล้ว
ของเรามีพร้อมครับมีพร้อมนี่
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
นะครับกระทงกระทะโอ้โหพริกพลึก
นี่
ถึงที่ครับถึงที่
มีอะไร
มีอะไร
นี่ขวดน้ำนะครับ
PSK PSK น้ำ PSK น้ำ PSK น้ำ PSK เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำกันต่อนะครับตอนนี้ก็กำลัง
ลน
ลนขนนะครับลนขนนะครับ
อาจจะมืดๆหน่อยมืดๆหน่อยครับก็สังเกตเอานะครับสังเกตมองเอาเพราะว่า ของดีๆแบบเนี้ยเขาไม่เห็นชัดนะครับต้องสังเกตหน่อยนึงนะครับสมาชิก PSK ท่านใดนะครับ ถ้าอยากมามีบรรยากาศแบบนี้นะครับต้อง มาเลยครับ
เฮียวิโรจน์
มาที่
เฮียวิโรจน์ก็มาไหม
เฮียวิโรจน์ก็มาครับเฮียวิโรจน์ก็มาครับนี่มีแต่นายพรานทั้งนั้นเลยออกไปแล้วครับออกไปแล้วแต่เราเป็นทีมงานแปรรูป
แปรรูปนะครับแปรรูปแปรรูปนะครับ
หน่วยสังหารหน่วยแปรรูปหน่วยแปรรูปนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จแล้วครับเดี๋ยวตอนเสร็จนี่ก็จะมีหน่วย ปรุงอีกหนึ่งทีมนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะครับก็คือจะชำแหละนะครับแล้วก็แปรรูปนะครับเป็น อาหารนะครับ วันนี้นะครับอาหารของเราวันนี้นะครับของแท้นะครับ
วิธีการนะครับ
อืมเอา
ถ้าคั่วนะครับลอกหนัง
อืม
แต่ถ้าย่างนะครับ ไม่ต้องลอกนะครับ
อืม
มันจะกรอบอร่อยนะครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ประสบการณ์ที่ผมเคยได้กินนะ
เนาะ
แต่ว่าวิธีทำก็ผมก็
ไม่ผมอะปอบมา
กระบวนการนะครับ
กระบวนการกินเลยใช่ไหมไม่ต้องรอ
ไปเดี๋ยวเราไปหาใบมะกรูดกันนะครับไม่ใช่ใบมะกรูดสิใบอะไร ใบกะเพรา
ใบกะเพรานะครับ
นะครับ ก็เก็บที่นี่เลยนะครับ
กะเพราก็มีทั้ง
เถียงนาเถียงทุ่งนะครับ
ฮะรุ่นนี้ไม่มีใบกะเพราครับ
กินดิบ
ใบกัน
ใบกัน
ไปไหนไปกัน
<laughs> ไปไหนไปกันนะครับโอเค
โอเค
วิธีการหุงข้าวแบบเข้าแคมปิ้งนะครับ ถามว่าผมเคยหุงไหม
ไม่
ไม่เคยนะครับ ถ้าทอดไข่อะได้นะครับ แต่พอเวลาเข้าค่ายเนี่ยผมเป็นคนทอดไข่ด้วยนี่ครั้งแรกที่ผมจะหุงข้าว เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ผมจะหุงข้าวให้ท่านประธานหรือ พี่ผมได้กินหรือเปล่าหรือว่าผม
ทีมงานนะครับที่มานะครับ
ก็
คอยดูนะครับว่าจะเป็นข้าวต้มหรือข้าวอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้นะครับ
ข้าวจี กินไม่ได้ก็ต้องกินนะพี่เด้อ
นี่นะครับธรรมชาติสุดๆนะครับกำลังหุงข้าวนะครับหุงข้าวนะครับ
ครับ อันนี้นะครับ ไม่ต้องมาพึ่งไฟฟ้าเลยนะครับ แล้วก็ก่อไฟหุงได้เลยเชื่อผม เดี๋ยวผมจะหุงให้ดูนะครับ